ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของรางวัลมายาเอนเตอร์เทนอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง กับรางวัลในส่วนของ part ละครกันบ้างช่องวัน สามสิบเอ็ด ผู้ผลิตละครเรื่องวันทองค่ะคุณผู้ชมคว้ารางวัลไปถึง สาม รางวัลด้วยกันมีรางวัลอะไรกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะน้องตงตงกฤษกรนั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าชายหนุ่มคนนี้ค่ะเล่นละครได้มีพัฒนาการที่ดีมากๆกระแสการตอบรับดีมากๆมีฐานแฟนคลับเยอะมากๆและหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบหลงไหลนะคะในส่วนของเสน่ห์ของน้องในการเล่นละครน้องเป็นคนที่มีพลังในการเล่นละครได้เป็นอย่างดีทำให้หลายๆคนเนี่ยยกในส่วนของตำแหน่งนักแสดงสมทบแห่งปีในบทบาทของพระวัยในละครวันทองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะให้น้องเนี่ยโหเป็น the best เลยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกว่าในวันงานเนี่ยน้องติดภารกิจนะคะคุณผู้ชมน้องส่งเป็นคลิปวิดีโอมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็น้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ support แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับน้องนะคะรวมไปถึงค่ะนอกจากรางวัลนักแสดงสมทบแล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งรางวัลที่สำคัญมากๆนั่นก็คือรางวัลผู้กำกับละครยอดเยี่ยมนั่นก็คือผู้กำกับคนเก่งค่ะคุณสันสีแก้วหล่อนะคะก็ผลิตในส่วนของละครกำกับละครได้ประเมียดระไมมากๆละครวันทองจะไม่มีสีสันละครวันทองจะไม่ได้กระแสการตอบรับดีแบบนี้ถ้าผู้กำกับ ไม่เก่ง นั่นก็คือพี่สันเก่งมากขอยอมรับเลยแล้วก็กราบหัวใจพี่สันเลยนะคะกับการผลิตละครดีๆแบบนี้ออกมาทำให้มหาชนเนี่ยเทใจแล้วก็ยกให้นะคะพี่สันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลค่ะนะคะผู้กำกับละครยอดเยี่ยมแห่งปีนี้เลยนะคะอีกหนึ่งกระแสค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งรางวัลนี่คือละครเรตติ้งสูงสุดแห่งปีประจำปี สองพันยี่สิบสองนั่นคือละครเรื่องวันทองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะใครไม่รู้จักใครไม่เคยดู ไม่มีค่ะ ส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ดูนะ วันทอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันทอง ขุนช้าง ขุนแผนพระวายนางนั่นนางนี้นางนี้นางโอ้ยแต่ละคนเนี่ยเทใจและแต่ละคนเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้เหมือนนั่งอยู่ในละครเรื่องวันทองเลยก็ว่าได้นะคะทำให้กระแสการตอบรับทำให้มหาชนเนี่ยเทใจให้กับละครเรื่องนี้ได้รับกระแสการตอบรับดีแบบนี้ค่ะทำให้ละครวันทองได้รับรางวัลละครเรตติ้งสูงสุดแห่งปีไปครอบครองนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมช่องวัน สามสิบเอ็ด คว้าไป สาม รางวัลด้วยกัน มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ รางวัลนักแสดงสมทบแห่งปี น้องกงตงตงกฤษกรค่ะ รางวัลผู้กำกับละครยอดเยี่ยมแห่งปี คุณสันสีแก้วหล่อค่ะ และอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ละครเรตติ้งสูงสุดแห่งปี นั่นคือละครเรื่องวันทองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเอง ปีหน้าค่ะ ละครเรื่องไหนจะได้รับกระแสการตอบรับ ละครเรื่องไหนจะมีเรตติ้งสูงสุด นักแสดงคนไหนจะได้รับรางวัลอะไรบ้าง เราเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ กับงาน Maya Entertain Award สองพันยี่สิบสาม ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ แต่ปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัล รวมไปถึงค่ะกราบขอบพระคุณ ผู้ที่มาร่วมงานทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเบื้องหน้าเบื้องหลังและทีมงานทุกๆคนกราบขอบพระคุณจากหัวใจค่ะ และก็ต้องบอกค่ะ อีกหนึ่งกราบขอบคุณอย่างยิ่งนั่นคือหัวใจของแฟนคลับทุกๆคนที่ support แล้วก็รักน้องๆนะคะทำให้น้องๆได้รับรางวัลในงานในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ทุกรางวัลมาจาก มหาชน ทุกรางวัลมาจากหัวใจของพวกคุณและแฟนคลับคนที่ support คนวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วนะคะ รักน้อยๆ แต่ขอให้รักกันนานๆนะคะ ฝากติดตามด้วยทุกแพลตฟอร์มเลย ใครยังไม่ได้กดไลค์ ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดได้เลยนะคะ ที่ Facebook YouTube TikTok Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่สถานีโทรทัศน์นะคะ Maya Hot News พี เอส ไอ ช่อง ห้าสิบสอง ค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว เล็กซี่ขอตัวนะคะ ไปอัปเดตผลงานละครอีกหลากหลายเรื่องเลย เดี๋ยวเรามาอัปเดตช่วงหน้ากันค่ะ